ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอไปกันพระเครื่องนะผม พี่น้าๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผม ชอบตรงไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับพี่ๆน้าๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมเริ่มที่แรกเลยนะผม นี่ครับ เป็นเหรียญพระพรหมสีหน้านะผมนี่ครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะผม เสียนพรหมสีหน้านะผม อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อคอนนะผมนี่ครับวัดชัยพฤกษ์มาลานะผม นี่ครับออกปี32นะครับเขตตลิ่งชันกรุงเทพนะผม นี่ครับปี32นะครับเหรียญก็ผ่านการใช้มานะผม เหรียญก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะผม นี่ครับพี่นาๆคนไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ เหรียญก็ถือว่าสภาพสวยนะผมนี่ครับ ตั้งแต่ปี32นะผม นี่ครับพี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม นี่ครับหลังก็เป็นยันบัวอย่างนี้นะผมนี่ครับหลวงพ่อคอนนะผมนี่ครับวัดชัยพฤกษ์ นี่ครับวัดชัยพฤกษ์นะผมปี32นะครับนี่ครับต่อโค้ดคมๆตรงนี้นะผม นี่ครับ พี่นาๆคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับเหรียญก็ถือว่าสภาพสวยอยู่นะครับ หลวงพ่อคอนนี่ท่านก็เก่งนะผม ท่านก็เป็น ลูกบุญธรรมนะผมนี่ครับของหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะผมแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม นี่ครับ ตอนหลวงพ่อกันท่านจะมรณภาพนี้ท่านก็ บอกกับลูกศิษย์ลูกหาไว้นะผม ให้มอบตำรานะผมที่ท่านมีอยู่นะผม เนี่ยครับได้สั่งเสียไว้นะผมให้มอบตำราทั้งหมดให้ เนี่ยพ่อท่านคอนไว้นะผม เนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันดีนะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมเนี่ยพ่อท่านคอนครับเป็นลูกบุญธรรมของหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะผม ครับเกจิดังแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะผม ครับอันนี้ก็เป็นพระพรหมสีหน้านะครับของหลวงพ่อท่านคอนนะผม หลวงพ่อคอนนะผม ครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับองค์นี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับผมได้มาไม่แพงก็มาแบ่งปันนะผมไม่รู้สายลูกศิษย์ลูกหาเช่าหากันแพงไหมนะผม นี่ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผมประกันแท้นะผมต่อโค้ดคมๆนะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ230 บาทพร้อมส่งครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่อบุตรนะผมนี่ครับสวยๆเลยนะผมนี่ครับเหรียญทรงแปลกๆนะผม อันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อบุตร วัดบางกระเจ้านอกนะผมนี่ครับแห่งจังหวัดสมุทรปราการนะผม นี่ออกปี19เลยนะผม นี่ครับเป็นหลังเหรียญเป็นหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะผม นี่ครับที่ระลึกยกช่อฟ้านะผม นี่ครับเหรียญแปลกนะครับทรงไม่ค่อยเห็นนะผม นี่ครับดูหน้าหลวงพ่อนะครับนี่ครับเหรียญก็ สวยๆคมๆนะผม นี่ครับที่ระลึกงานยกช่อฟ้านะผม นี่ครับหลวงพ่อบุตรนะผมนี่ครับพุทธาจารย์นะผม นี่ครับวัดบางกระเจ้านอกนะผมนี่ครับ อำเภอพระประแดงนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะผมนี่ครับ 3-5 ธันวาคมปี19นะผม นี่ครับเหรียญก็ถือว่าสวยนะครับปี19นะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยครับหลวงพ่อโสธรนะผม นี่ครับ เนี่ยพระพุทธโสธรจำลองนะผมเนี่ยสามัคคีนะผม เนี่ยเหรียญทรงแปลกๆสวยๆเลยนะผมเนี่ยปี19นะครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับทีนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม230 บาทพร้อมส่งครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับ ก็ไปอ่านประวัติดูนะครับ พอทันคอนไอ้ นี่ครับหลวงพ่อบุตรนะผม นี่ครับพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะผม นี่ครับแห่งจังหวัด อยุธยานะผมนี่ครับพระนครศรีอยุธยานะผมเป็นเหรียญย้อนยุคนะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นพระพุทธนะผม อันนี้เป็นเหรียญสร้างครบรอบ55 ปีหลวงพ่อนะผม นี่ครับเป็นเหรียญกลมนะครับสวยๆเลยนะผม นี่ครับ เหรียญนี้ก็สายลูกศิษย์ลูกหาว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านร่วมปลุกเสกในพิธีนะผม นี่ครับหลวงพ่อปานนะผมนี่ครับเหรียญคมๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะผม นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับเป็นพระพุทธนะผม นี่ครับจะมีครุฑนะครับหนุมานนะครับเนี่ยมีไก่นะครับผม นี่ครับครบรอบ55 ปีนะผม พระครูวิหารกิจจานุยุทธนะผม นี่ครับมีกระต่ายมีนกมีปลานะผมนี่ครับ เหรียญก็ถือว่าสภาพสวยนะผมเนี่ยครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันเท่ากันนะผม230 บาทพร้อมส่งครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรนะผมเขตอุดมศักดิ์นะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะผม นี่ครับปลุกเสกนะ นี่ครับปลุกเสกณวิหารหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะผมจังหวัดชลบุรีนะผม นี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่ปี43นะผม อันนี้เป็นเหรียญ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะผมเนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ย เป็นเนื้อเนี่ยกระไหลนะผมเนี่ยคล้ายทองคำมากเลยนะผมเนี่ย ครับพลเรือเนี่ยพระบรม กรมหลวงชุมพรนะครับเขตอุดมศักดิ์นะผม เนี่ยออกปี43นะผม เนี่ยเหรียญก็ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับเนี่ยปี43นะผม เนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยที่ระลึกเนี่ยสร้าง พระบรมราชา สวลีนะผมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะผม เนี่ยปี43นะผม หน่วยสงครามเนี่ยพิเศษทางเรือนะผม เนี่ยเหรียญสวยมากเลยนะผิวนะครับเนี่ย พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เหรียญนี้ก็แบ่งปันที่เท่ากันนะผม230 บาทพร้อมส่งครับ พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ยเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์นะครับสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ย ปี43นะปลุกเสกพิธีใหญ่ที่วิหารวัดสัตหีบนะผมจังหวัดชลบุรีนะผม เนี่ยพี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผม พี่นานาคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่ๆนาๆคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมโอเคครับขอบคุณครับผม